โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปนะครับทายซิว่าใครตบนะครับ กติกามีอยู่ว่าผมจะตบคนที่นั่งอยู่นะครับ ทุกคนเนี่ยที่ยืนข้างหลังเนี่ย ถ้าคนที่นั่งอยู่ทายถูกว่าใครเป็นคนตบอ่ะ มันจะได้ตบต่อแล้วก็คนที่โดนทายถูกจะมานั่งนะครับ มา <laughs> มาลุกน้อยออกก่อนมา ตากล้องมาน้อยออกก่อน เอาเลยนะรอบเนี้ย
ร้อยออก
ไอ้เหี้ยอย่างหลอนเลยสัส
เฮ้ยยังไงเนี่ย น้อยออกน้อยออกอย่างเงี้ยคือคนที่น้อยกว่าออกไปก่อนรอดใช่ไหม
เออ
เออ
อย่างหลอนไอ้สัสอ้าว
รอ เอารอด
ไหวเว้ยเรารอด
รอดดิ
เอารอดเหรอ
เออรอดดิเฮ้ยโอ้ยเหี้ยแหละ
อ้าวไอ้เหี้ย
รอดเหลือสามคนเหลือสามคน
เหี้ย
เสียหมวกไอ้พวกมัน
หมอ safety ให้ปีกเลย
อ้าวรอดไอ้สัส
ชุบใครแพ้
ชุบ รอด
นั่ง
แต่แพ้แล้วเหรอ
พ่อเดียวเหรอ
เออ
จับได้ไงยำยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบอ่ะ
เอาไง
เฮ้ย
ไปเลยนะ
ยังยาวไปชุบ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  บอกแล้ว safety ให้เลย แล้วเมื่อกี้ตบแกล้งไว้ด้วย
อย่าถือทีหลังอย่าถือไอ้สัส
มายืนเร็วมายืนเรียงเลย
ดูคนดูเลยก่อน
เฮ้ยยืนให้เท่าๆกันไอ้บิ๊กจะหันนะ
ตบเอามือตบไม่เอาไอ้นี่ตีอะ
เอาดิใครเริ่มเอาดิ
ไอ้ต๊อบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูคนชั่วร้าย
เอาดิเอาดิเอาดิใครอะ
อุ้ยนั่นหัวโยกกันนะไอ้ต๊อบ
ไม่ใช่
โอ้โห กูกลายเป็นคนไม่ดีไปแล้ว
ไอ้เหี้ยต๊อบ
ไม่ใช่มันได้แต่ต้มไว้เหี้ย
กูกลายเป็นเด็กแกล้งเพื่อนไปเลย
หลุดหน้าแดงแล้ว
ไอ้เหี้ยขาไม่มีครับไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มีแกล้งนะกล้องมีหลักฐานมีนะ
กูว่ายันเช้า ไอ้ชิน
ไม่ใช่
เอ้ยยันเช้า ยันเช้า
เอาดิ
ตบที่
เหี้ยกากไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยคนมันเยอะนานกูบอกเลย
ไอ้เหนื่อยว่ะเหี้ย
เอาดิ
เหี้ยตอบ
ทำไมมันได้แต่ต้มวะ
ยังไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้โห ไอ้เหี้ยกาก
โอ้ไม่เจอไอ้สัตว์ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกาก อะไรวะไอ้เหี้ย มายันเช้า
เอาดิ
หัวพัง หัวพัง
ไอ้นิว
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูตบรอบเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกาก
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้บิ๊กเมาวะวะ กลัวเดี๋ยวมันเอาคืนหนักกูบอกเลยถ้าใครโดนอ่ะเอาดีใครกล้าตบอ่ะ
อย่าตาย
โอ้ยเจ็บนี่
ไม่ใช่หรอก ผมนึกว่าไม่ใช่
มันไม่ทายกันไอ้ยังไม่ทายโลเลยเว้ยคิดว่าโลไม่กล้าตบ
มึงต้องจำน้ำหนักมือ
เอาเดี๋ยว
มือหนัก มือหนัก
ไม่ได้
มึงไปดูได้กูยังไม่ตกสักทีเลย
ไม่ได้แกล้งนะเว้ยไม่ได้แกล้งนะเว้ย
ว่ายันเช้า ไอโล
อุ้ย
โอ้ยโดนแล้ว
โอ้ย
เกม
เรียบร้อยกูรู้แล้วน้ำหนักมือไอโลมันเบาอะ
เกมไม่สัตว์ ล็อกไปด้วย
มีรัดมีรัดมีรัด
ล็อกไปด้วย
พี่ต้อม
ดูดิมีคนตายกับกู
พี่ตา
ไม่ใช่
มาแนวนี้ ชิน
ไม่ใช่
พี่ต้อม
กูควรไม่ดี
แม่งตกไม่เก่งจังหัวน้องเลย
เบาๆหน่อยพี่ตา
ไม่ใช่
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 ไอ้เหี้ยกูอะบอกว่ากูไม่อยากตกว่าไม่คิดจะเป็นกูไง
ลอย
ไอ้ยายคนแกล้งเพื่อนไปแล้ว
อะไร ไอ้เบ๊ก
รีบ
รีบรีบ
ไง รีบไง
รีบนั่งซะด้วย
เหี้ยน่ากลัวว่ะน่ากลัวว่ะ
เราเป็นที่
ไอ้เหี้ยตา
ใช่
โอ้โห
ไอ้ต้องมายืนใกล้ๆหน่อยดีอย่างตรงนั้นมันเห็น
โอ้โห
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไอ้สัส เดี๋ยวคลิปนี้ออกแล้วสปอนเซอร์ยาพาราเข้าเลยนะ
ไม่พอเสื้อที่ตายปลาหัว
ไอ้ชิน
ไม่ใช่
มึงจะดึงทำไมอ่ะ ดึงให้สับสนเลย ไอ้ตา
ไม่ใช่
ใช่ แดกยาพารารอเลย ไอ้นิว
ไม่ใช่ กูไม่กล้าตบว่ะเหี้ยกลัวโดนนะ
กูเจ็บ
อันนี้
มือ ดึงมือแก
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ กูนั่งยาวตลอดเลย
โอ้ยเล่นหนักเล่นหนัก
จริง
ไม่ใช่ มันไม่รู้จริงเหรอวะ
เหี้ย มือที่สามสอดมือที่สามมา
ไอ้เหี้ยตาโดนแล้ว
โอ้ยสัตว์ยุงกัด
เอาย่างมา
เอาดิ
สอดมือที่สามมา
เอาดิ
อุ้ยไอ้บอส
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องบีบก่อนบีบเข้าไปหน่อย
ตามเห็น
อุ้ย ไอ้บิ๊ก
ไม่ใช่
ไม่ใช่บิ๊กด้วย ไอ้ชินไอ้ชินไอ้ชิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อุ้ยไอ้ชินไอ้ชิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อุ้ยโอ้โหไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อุ้ย พี่ตอมมันเนี่ย
ไม่ใช
ไม่ใช่เหรอ่
เดี๋ยวต้องหันไปดูด้วยไหม
ไม่ทำน้อง
โอ้โห
ลูกเปิ้ล
ที่มันคิวใครวะเนี่ยไอ้ชินไอ้ชิน
ไม่ใช่
โอ้โห
ตบสองทีทายสองคน
อุ้ยโอ้โหไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
ไม่ใช่
ลองตบสองคนบ้างเลยแล้วถูกสักคนก็นั่ง
เออตบสองคนวะล่ะ
คนเดียวพอแล้ว ไอโล
เรียบร้อยเรียบร้อย
ครอบเสียงครับ
กูอ่ะเชื่อว่าจะไม่ตบใครเลย
กูเริ่มเจ็บมือแล้วด้วย
ล็อกรอเลยผมล็อกรอเลย
แต่คนคิดว่าเป็นกูกันไงไอ้เหี้ย
ทุบดิทุบดิทุบหัวแม่งเลย
พี่ชิน
ไม่ใช่
หันปุ๊บเลย
พี่ต้อม
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เรียบร้อย
โดนแล้วไอ้บิ๊ก
ไอ้สัตว์เอ้ย
ยุงกัดไอ้สัตว์
โอ้
รูปหัว
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ล็อกกันล็อก
ล็อกด้วย
safety
ไอ้ชิน
อ้าว
อ้าว
รีบจับ คนมึนอ่ะ
น่ากลัวว่ะ เอาใครเอาดิ
น่า
ไม่ใช่ เอาตาใครอ่ะ ยังไม่กล้าว่ะ
เอามือนี่
ไม่ใช่
ตาเลย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันจับแต่ตาไอ้สัส
ฮัลโหล
โดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เขา
แบกแล้วแบก
เอาก่อน
เหี้ยหัวโยก
แต่เมื่อกี้ก็
พี่บอส
ไม่ใช่
กี่มือ
ใคร
ต้อม
อ้าวต้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาอีก
อุ้ยโหแน่นๆพี่เนว
วางเลย
แน่น
เดี๋ยว
โอ้เสียกู
10 นาทีแล้ว คิดบอกมาว่า10 นาทีแล้ว
เต็มกระบาลเลยสัตว์ ไอ้ต้า
ไม่ใช่ เฮ้ยบิ๊กมาบิ๊กมา
อ๋อนี่
ต่อดิต่อดิ
เอาดิ
มีเบรกมีเบรก
ไอชิน
ใช่
เยี่ยมแม่งเยอะด้วยไอโบ๊ท
โอ้โหไม่น่าเลยมือที่สามเหี้ย
เรียบร้อย
มาคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วมาสุดท้ายพอแล้ว
โอ้ย
เอาใหม่ที่สุดท้ายคนสุดท้ายมา
โอ้โห ไอ้บิ๊ก
พอแล้วมาคลิปนี้พอแล้วต้องกันพอแล้ว
ตอนจบต้องโปรแป้งอย่างเงี้ย
มาโอเคก็คลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้ครับคลิปแรกถ่ายตอนดึกนึกอยากถ่ายกันก็เลยถ่ายนะครับเจ็บมือด้วย โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ
กูกลายเป็นคนไม่ดีเลยเหี้ยไทยกูอะไรเหี้ย
คลิปนี้ยังไม่ perfect นะครับถ่ายตอนดึกกล้องโทรศัพท์ด้วยยังไม่มีไมค์ไวลง wireless อะไรด้วยก็ขอบคุณครับไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคนครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ